สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนพศูนย์นะครับ ก็จะมาพูดถึงการไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับ ด้วยโปรแกรม OBS Studio นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรียกว่าเป็นอันดับที่0เลยนะครับ เราก็จะต้องดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรม OBS Studio ซะก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมพวกวัตถุดิบไว้นะครับ ก็ได้แก่พวกไฟล์โลโก้นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือที่เราคิดว่าเราจะพิมพ์ลงไปนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวโลโก้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นขนาดประมาณ 100 คูณ 100 พิกเซลนะครับ หรืออาจจะใหญ่กว่านี้ได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ PNG นะครับ ส่วนตัวหนังสือก็คิดไว้ว่าจะพิมพ์อะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปตั้งค่าในตัวซีนกันนะครับคำว่าซีนเนี่ยก็หมายถึงแต่ละฉากนะครับ อย่างเช่นที่แบบเวลาเขาแสดงหนังก็จะมีการตัดกล้องฟึบฟับฟึบฟับอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งรายละเอียดใน1ซีนเนี่ยมันก็จะถูกบรรจุลงในกระดานดำๆตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า Canvas นะครับคราวนี้เนี่ยตัวซีนเนี่ยเราสามารถเพิ่มซีนได้นะครับ เหมือนกับการตัดมุมกล้องอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็จะมีซีน1มาให้นะครับ ถ้ากดเพิ่มไปก็จะเป็นซีน2ซีน1เนี่ยส่วนมากเราก็จะทำเป็นพวกรูปภาพนะครับ รูปภาพอย่างเช่นก่อนที่เขาจะไลฟ์เนี่ยก็จะมีการมาเตรียมเปิดวิดีโอไว้ก่อนที่จะถึงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นดนตรีคลอไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้น หรือว่าเป็นภาพแบบเหมือนกับเป็นป้ายของงานอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะแก้ไขซีนไหนนะครับ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกให้เป็นสีฟ้าๆที่ซีนนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่มรายละเอียดนะครับ เพิ่มแต่ละสิ่งอันลงไปในซีนเนี่ยก็ให้มาเลือกที่กล่องที่เขียนว่า source ตรงนี้นะครับ ตัว source เนี่ยก็สามารถกด add หรือกดบวกตรงนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์นะครับ ไมโครโฟน หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงอื่นๆนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ การจับภาพหน้าจอ การจับภาพเกมนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยส่วนมากซีน1นะครับ ก็จะเป็นพวกภาพปกหรือภาพ cover นะครับ เราก็จะเลือก image นะครับ แล้วตรง source ที่เป็น image เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ อย่างเช่นเลือกเป็น cover นะครับ เปลี่ยนเป็น cover แล้วก็กดโอเคไป แล้วเขาก็จะถามหาไฟล์ภาพนะครับ เราก็กด browse นะครับ เพื่อที่จะหาไฟล์ อย่างสมมุติผมจะเอาภาพนี้นะครับเป็น ตัวภาพหน้าปกนะครับ ถ้าหากเขาไม่เต็ม Canvas นะครับเราก็สามารถลากตรงนี้นะครับ จนกระทั่งเต็ม Canvas ได้นะครับ สำหรับตัวหน้าปกนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับหรือถ้าหากเราอยากจะเพิ่มพวกตัวหนังสือนะครับเราก็กดที่ add ตรงนี้ได้นะครับแต่ผมก็จะนิยมทำทุกอย่างให้มันเสร็จ อันนี้คือภาพหน้าปกเนี่ยทำใน PowerPoint นะครับใช้ PowerPoint ทำแล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ PNG แต่ถ้าเราอยากจะ เพิ่มตัวหนังสือนะครับก็สามารถมากดที่ text ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้เพิ่มในซีนที่2ดีกว่าคราวนี้ซีนที่1เราเสร็จไปแล้วนะครับเราก็จะมาแก้ไขซีนที่2นะครับก็กดคลิกที่ซีน2ซีน2ก็ยังจะเป็นหน้ามืดๆดำๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องกดเพิ่มนะครับกดเพิ่มเข้าไป ทีนี้ซีนที่2นะครับ ส่วนมากเนี่ยถ้าเราจะไลฟ์สดนะครับ ถ้าเราจะไลฟ์แล้วก็ให้เห็นแค่ตัวเรานะครับก็คือง่ายๆเลยเราก็เพิ่มกล้องนะครับแล้วก็เพิ่มตัวหนังสือแล้วก็เพิ่มโลโก้แค่3อย่างแค่นั้นนะครับแต่ถ้าจะเป็นการสอนนักศึกษาหรือสอนนักเรียนไปด้วยนะครับคุณครูเนี่ยจะต้อง ทำการ เพิ่มตัวจับหน้าจอนะครับหรือตัว Display Capture ตัวนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มทีละอันไปนะครับ ก็เพิ่ม Display Capture ก่อนนะครับ ก็เอาตามที่เขาตั้งมาเลยนะครับกดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เลือกนะครับว่าจะ Capture Screen ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ต่อแค่จอเดียวนะครับมันก็จะขึ้นสกรีน1เราก็ ต้องติ๊กให้มีเครื่องหมายถูกตรง Capture Cursor ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่ติ๊กตรงนี้เนี่ยเวลาเราสอนไปเนี่ยนักเรียนจะมองไม่เห็นเมาส์เรานะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ คราวนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำงานยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าจอซ้อนหน้าจอจะตาลายนะครับ ให้มาคลิกที่รูปลูกตาก่อนนะครับก็คือปิดไว้นะครับโอเคอันนี้คือเราเพิ่มไว้ละแต่ว่าเราปิดไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับจากนั้นก็มาเพิ่ม ตัว Image นะครับเพื่อที่จะเป็นโลโก้นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อจาก Image เป็นโลโก้ก็ได้จะได้ไม่สับสนแล้วก็กดโอเคนะครับจากนั้นก็กด Browse นะครับเพื่อหาไฟล์ อย่างอันนี้นะครับ100 พิกเซล แล้วเราก็เลือกตำแหน่งนะครับลากได้เลย นะครับ ถ้าเราต้องการ test นะครับก็ ว่าอะไรอยู่ล่างอะไรอยู่บนถูกหรือยังนะครับก็ เลือกเปิดรูปลูกตานะครับโอเคถ้าเปิดแล้วยังเห็นโลโก้อยู่ข้างบนแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับ ปิดหน้าจอไปก่อนจากนั้นก็กดบวกนะครับเราจะเพิ่ม ตัวหนังสือกันนะครับ ก็ให้เป็น header 1แล้วกันนะครับหรือจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับมาเลือกฟอนต์นะครับ แนะนำว่าเป็นฟอนต์สักขนาดประมาณ 20-24 ก็พอนะครับ แล้วก็ เราสามารถเลือกสีเลือกอะไรได้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อความนะครับก็คือพิมพ์ตรงนี้ นะครับ แบบนี้นะครับทีนี้ถ้าหากรู้สึกว่าเล็กไปทำยังไงนะครับ เล็กไปก็มาติ๊กตรง header นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับเขาก็จะเข้ามาที่การแก้ไข แล้วก็มาเลือกที่ select font นะครับ ลองเพิ่มเป็น 26 แล้วก็กดโอเค ตัวฟอนต์เนี่ยไม่แนะนำให้ลากเข้าลากออกนะครับเพราะว่าถ้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดการ ฟอนต์แตกนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งให้มัน พอดีเลยแต่แรกจะดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าข้างบนอาจจะเป็นชื่อโรงเรียนชื่อวิชานะครับแล้วข้างล่างเป็นชื่อคุณครูผู้สอนอย่างเงี้ย เราก็กดบวกนะครับเราก็เพิ่ม text อีกรอบนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า speaker name อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อ คนพูดลงไป เห็นไหมครับตอนแรกเขาจะใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือกฟอนต์นะครับต้องมาเลือกขนาดดีๆ โอเคสัก28นะครับ แล้วก็ลากลงมา อะไรประมาณนี้นะครับเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าข้างล่าง เวลาเราสอนเราอะไรมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับข้างล่างเนี่ย หรือใครจะทำเป็นแถบสีทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับซีน2ก็จะเป็นตัวที่ จับหน้าจอนะครับมีโลโก้มีหัวเรื่องมีชื่อผู้พูดนะครับ ถ้าหากอยากให้เห็นหน้าด้วยทำยังไงก็กดเพิ่มนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็กด เพิ่มตัว Video Capture Device นะครับ เราก็ตั้งชื่อตามนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น กล้อง 1 อะไรเงี้ย Camera 1 นี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่มีหลายกล้องนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เขาก็จะมา เปิดหน้ากล้องที่กำลังใช้งานอยู่นะครับ เราก็ กดโอเคนะครับ คราวนี้ถ้ามันใหญ่ไปนะครับ ก็กด ลากฟึบแบบนี้นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ เอาไว้ไหนดี ไว้ตรงกลางนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไว้มุมนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเวลาเราเปิดหน้าจอสอนก็ฟึบจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ถ้ายังตาลายนะครับ ก็ปิด Display Capture ไว้ก่อนนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ตัวไหนอยู่ข้างบน มันก็จะอยู่บน layer ด้านบนนะครับ ตัวไหนที่อยู่ข้างล่างก็คือจะถูกเพื่อนทับนะครับ คราวนี้นะครับบางท่านอาจจะอยากไลฟ์โดยที่ไม่ต้องมีตัวแคป ไม่ต้องจับหน้าจอก็ได้นะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็สามารถ Copy Scene 2 เพื่อที่จะสร้าง Scene 3 ก็ได้ครับ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง Copy อะไรพวกนี้ใหม่นะครับ ก็ คลิกนะครับ Selection ให้มันเป็นที่ Scene 2 แบบนี้นะครับ เราให้สีฟ้าขึ้น Scene 2 นะครับ แล้วก็คลิกขวาจากนั้นก็คลิกที่ Duplicate นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อเป็น Scene 3 อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ Scene 2 กับ Scene 3 เหมือนกันเลยนะครับบางท่านอาจจะอยากให้เป็น Scene 1เนี่ยเป็นหน้าจอเต็มๆ Scene 2 เป็นหน้ากล้องเต็มอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้ว Scene 3 ก็ค่อยเป็น หน้า แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นวิดีโอเล็กๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไปแก้ที่ Scene 2 นะครับ ก็คือ ลบตัว Display Capture ออก ลบยังไงนะครับ เราก็คลิกให้เป็นขึ้น Selection แถบฟ้าๆตรง Display Capture นะครับ จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายลบนะครับ ก็คือ remove ตรงนี้ออก แล้วก็ตอบตกลง yes ไปนะครับ คราวนี้มันจะเล็กไปนิดนึงนะครับ เราต้องการใหญ่ๆเต็มหน้าจอครับ แล้วก็ ลากมา คราวนี้เนี่ยไอ้ตัวเว็บแคมเราเพิ่มทีหลังใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นมันก็จะบังชาวบ้านชาวเมืองเขา ดังนั้นนะครับ ถ้าอยากให้ชื่อ หัวข้อแล้วก็โลโก้เนี่ยอยู่ข้างบน ก็จะต้องเลื่อนตัวกล้องเนี่ยมาล่างสุด วิธีเลื่อนนะครับก็คือ คลิกให้ selection สีฟ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ Camera นะครับ แล้วก็ กด ปุ่มลูกศรชี้ลงนะครับ move down ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนกระทั่ง Camera 1 ที่เราตั้งไว้เนี่ยอยู่ล่างสุด จากนั้นก็ ลากนะครับ ลากแบบนี้ คราวนี้รู้สึกว่าเล็กเกินไปนะครับ ก็ double click นะครับ double click ที่ speaker name ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา select font นะครับ จากนั้นก็ แบบนี้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ header นะครับ ก็ เพิ่มขนาดก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ คราวนี้ถ้าหากเราอยากเปลี่ยนคำนะครับ เราก็เปลี่ยนทักทาย เช่น การประถมนิเทศอะไรอย่างนี้นะครับ ปั๊บ คราวนี้ถ้าเรากลัวว่าจะมองไม่เห็นนะครับ อย่างเช่น เอ๊ะทำไมมันแบบมันจะกลืนไปกับพื้นสีขาวหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถ มาเลือก ตรง select font นะครับ แล้วก็ มาเติมขอบสีดำนะครับ โทษทีนะครับ ต้องหาที่อื่นแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะ นี่นะครับ มาเลือกตรง outline ตรงนี้นะครับ พอติ๊กให้ outline เป็นถูกแล้วนะครับ ก็ มาเลือกตรง select color นะครับ แล้วก็ outline เนี่ยที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือสีดำ ตัวหนังสือที่ดีที่สุดคือ ตัวหนังสือขาวตัดด้วยขอบสีดำนะครับ มา double click header นะครับ ฟ้าเลื่อนลงมาติ๊กถูกที่ outline นะครับ ตัวหนังสือแล้วก็มา select color นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเห็นไหมครับ มันจะมองชัดขึ้น ตัวหนังสือขาวตัดขอบดำเป็นตัวหนังสือที่สามารถแสดงผลได้ดี ไม่ว่าจะอยู่บน ไม่ว่าเขาจะอยู่บน พื้นหลังสีอะไรก็ตามนะครับ ตรงโลโก้นี้ก็สามารถ ย่อขยายได้นะครับ คราวนี้การที่เราตั้งซีนไว้หลาย ๆ ซีนเนี่ยดียังไงนะครับก็คือเวลาที่เราอัดวิดีโอหรือเรา ไลฟ์สดนะครับ เราสามารถเลือกใช้โหมดนี้นะครับ Studio Mode ตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็คือเป็น ซีนที่เราคิดว่าจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนฝั่งขวานี่ก็คือ สิ่งที่เขาแสดงผลอยู่ในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น ตอนแรกนะครับเราอาจจะเริ่มที่ซีน1ก่อนนะครับ เราคลิกเลือกซีน1ปุ๊บเรากด transition นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ส่งสัญญาณไปที่การถ่ายทอดสดนะครับ จากนั้นนะครับพอตารางเวลาเนี่ยถึงแล้วนะครับเห็นไหมตอนแรกผมปิดไมค์ไว้ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีการถ่ายทอดสดแต่ว่ามีอันเนี้ยเปิดเตรียมไว้ก่อนนะครับ พอ จะเริ่มถ่ายทอดสดนะครับ ก็มาเปิดไมค์ นะครับ ลากเสียงขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดที่ซีน 2 แล้วก็กด transition นะครับ จากนั้นก็พูดคุยแนะนำนะครับ แนะนำตัวแนะนำบทเรียนอะไรประมาณนี้ได้นะครับ แล้วพอจะสอนปุ๊บนะครับ พอจะสอนนะครับ เราก็เปิดพวก PowerPoint ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กดที่ซีน 3 นะครับ แล้วก็เปิดตัวแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ จากนั้นก็กดที่ transition นะครับ ปั๊บเขาก็จะถ่ายทอดหน้าจอที่ capture เนี่ยออกมาในหน้าจอนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราควบคุม OBS เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ 2 หน้าจอนะครับ ก็คือจอที่1เนี่ยเอาไว้ ดูพวก PowerPoint นะครับ ส่วน จอที่2นะครับ ก็เอาไว้ใช้ในการควบคุม OBS นะครับ โดยที่ตอนที่ เลือกจอเนี่ยก็จะต้องมีการตั้งค่า PowerPoint ด้วยว่าให้มันแสดงเต็มจอที่จอ 1 ไม่ต้องไปโผล่อะไรที่จอ 2 นะครับ ไม่งั้นมันก็จะบังนะครับ มันก็จะ มองไม่เห็น OBS แล้ว OBS ก็จะมองไม่เห็น PowerPoint ด้วยนะครับ คราวนี้นะครับก็เสร็จแล้วสำหรับการเตรียมตัวโปรแกรม OBS นะครับ แต่ตอนนี้ การถ่ายทอดสดถามว่าทำได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปตั้งค่าการสตรีมมิ่งก่อนนะครับ ทีนี้การตั้งค่าการสตรีมตั้งค่ายังไงนะครับ สำหรับการตั้งค่าการสตรีมนะครับ ก็มาคลิกที่ Setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ stream นะครับ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ยจะ stream ไปที่แพลตฟอร์มอะไรนะครับ ไปที่ service อะไร เราก็เลือกเป็น YouTube นะครับ YouTube หรือ YouTube Gaming นะครับ บรรทัดแรก บรรทัดที่2นะครับ ถัดจาก Twitch ลงมา จากนั้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เลือกเป็น Primary เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องไปหามานะครับก็คือ Stream Key นะครับ ซึ่งตัว Stream Key เนี่ยเราจะต้องไปกดเอาใน Face ไม่ใช่สิไปกดเอาใน YouTube ของเรานะครับ ซึ่งวิธีกดนะครับก็คือจะต้องเข้าไปที่ Channel ของเราก่อนนะครับ ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกตรงรูปกล้องตรงนี้นะครับ ตรงสร้างวิดีโอหรือโพสต์นะครับ แล้วก็เลือกที่ถ่ายทอดสดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ มาตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับ อย่างเช่นโอเคผมจะตั้งเป็นทดสอบนะครับ แล้วลิงก์เนี่ยในการ ทดสอบการใช้งานเนี่ยให้เลือกเป็นส่วนตัวก่อนนะครับแต่ว่าตอนที่เราจะสตรีมจริงๆนะครับก็ให้เลือกเป็นสาธารณะแทนนะครับ ตอนนี้เลือกเป็นส่วนตัวก่อน แล้วก็เพิ่มคำอธิบายนะครับ หมวดหมู่นะครับก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกว่าวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อเด็กหรือเปล่านะครับแล้วก็เลือกที่สร้างสตรีมนะครับ จากนั้นนะครับให้มากดที่ตรงนี้นะครับ Stream Key นะครับกดคัดลอกนะครับ กดคัดลอกปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ OBS แล้วเราก็ Ctrl V นะครับวางลงไป แล้วก็กด Apply นะครับ โอเคคราวนี้นะครับอีกนิดนึงนะครับสิ่งที่เราต้องมาทำอีกอย่างหนึ่งทำแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือเราต้องมาดูตรง Output ตรงนี้นะครับ Streaming เนี่ย Video Bitrate นะครับให้ตั้งเป็นอย่างน้อยก็คือ 2,500 นะครับแต่จริงๆเราสามารถตั้งเป็น 9,000 ได้นะครับตั้งไว้ประมาณ 9,000 เลยนะครับ Audio Bitrate 160 นะครับโอเคแล้วตรง Recording นะครับRecording Quality ก็ให้เลือกเป็น Same as Stream ก็ได้นะครับแล้วก็ Recording Format ก็คือไฟล์ที่เราอัดไว้เนี่ยให้เลือกเป็น MP4 นะครับแล้วจากนั้นก็กด โอเคนะครับ แล้วเราก็กด Start Streaming เลยนะครับ คราวนี้ผมตั้งค่าไว้นะครับก็คือให้พอกด Stream ปุ๊บเขาจะอัดด้วยนะครับก็คือ Record ด้วย ตรงนี้เนี่ย ก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก่อนตอนแรกใช้ฉากหนึ่งเนาะปิดไมค์ไว้ก่อนแล้วก็กด stream นะครับขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะครับคราวนี้เรากลับไปดูที่ YouTube ซิ ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เนี่ย สัญญาณเนี่ยมาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้วแต่ ยังไม่ถูกถ่ายทอดสดนะครับถ้าเราจะถ่ายทอดสดปุ๊บโอเคสัญญาณมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็กดถ่ายทอดสดตรงนี้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ สัญญาณมาแล้ว แล้วเราก็กลับไปควบคุมที่ OBS ได้เลยนะครับ ว่า เราก็เปิดไมค์นะครับ แล้วก็ เลือกซีนที่ 2 นะครับ แล้วก็ Transition สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมนพสูรศิริจันทร์ก็จะมาพบกับทุกๆคนนะฮะ ก็เป็นการสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการทดสอบการสตรีมสดนะครับ โดยเป็นการสตรีมด้วยโปรแกรม OBS ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ลองใช้เหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยแต่ เอาตัวโปรแกรมที่เป็นแอปพลิเคชันใน Android นะครับ มาสตรีมออก YouTube แล้วก็ตัว OBS เองเนี่ยก็เคยลองแค่เอาออก Facebook นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองมาดูกันนะครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้นะครับถ้าหากเราจะลองเปลี่ยนซีนนะครับ ก็ลองสมมติจะเปลี่ยนเป็นซีน3นะครับ ก็ ที่เป็นบรรยายหน้าจอใช่ไหมเราก็กดคลิกที่ซีน3นะครับ แล้วก็กด transition ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เขาก็จะเห็นหมดนะครับตั้งค่าการสตรีมเราก็ผ่านไปแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่อง เราจะมีช่วงเบรกช่วงอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ เปลี่ยนกลับมาเป็นซีน1อีกก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็กดปิดไมโครโฟนนะครับ คราวนี้พอจะปิดไลฟ์นะครับ ก็แนะนำว่าให้เรากล่าวปิดไลฟ์ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดสิ้นสุดสตรีมนะครับ แน่ใจไหมว่าต้องการสิ้นสุดเราก็ตอบสิ้นสุดนะครับ จากนั้นนะครับก็ ค่อยมากด stop streaming นะครับในนี้นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสตรีม1ครั้งนะครับ แล้วก็ใน ตัว หลังบ้านนะผมเรียกว่าหลังบ้านแล้วกัน ก็ เขาก็จะแสดงผลนะครับ สรุปการสตรีมนั้นนะครับ ว่ามีคนดูกี่คนนะครับ มีการเล่นซ้ำกี่ครั้งแล้วนะครับ จำนวนการดูพร้อมกันสูงสุดกี่คน มีคนกด Follow ใหม่ในการสตรีมครั้งนั้นเนี่ย กี่คนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการสตรีมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับ เวลาในการรับชมทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เวลารับชมเฉลี่ยของแต่ละผู้ชมแต่ละท่านเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็กดปิดไปเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะสตรีมใหม่นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยการสตรีมแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถเลือก stream key ได้2แบบนะครับ ก็คือเนี่ยอันเนี้ยที่ผมเลือกเป็น stream key ที่สร้างเองอัตโนมัติ นั่นแสดงว่าทุกๆครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าเราเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ก็จริงๆเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาก๊อปเอาทุกครั้งแหละนะครับ น่าจะชัวร์สุดนะครับ โอเค คราวนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ เวลาเราสตรีมเราก็สามารถแชร์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าวิดีโอที่เราสตรีมเนี่ยเขาจะเก็บไว้ให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันสั้นมากก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะเก็บไว้ไหมนะครับ ก็มาคลิกที่วิดีโอของคุณนะครับ แล้วก็ลอง refresh สักหนึ่งครั้งนะครับ แสดงว่าเขาไม่ได้เก็บไว้ให้นะครับ เพราะมันสั้นมากนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้คลิกที่จัดการต่อในสตูดิโอนะครับ ก็ต้องลองดูเนาะว่าถ้าหากกดจัดการต่อในสตูดิโอเนี่ยเขาจะมาที่เมนูอัปโหลดหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะทดสอบ หรือว่าต้องการจะสตรีมผ่าน ทาง YouTube นะครับ ยังไงถ้ามีข้อสงสัยก็ ถามเข้ามาได้นะครับในทุกๆช่องทางนะครับ ขอบคุณครับผม